ใน phase ที่ 3 เท่านั้นนะคอนเนซี่ถือซองมาสลับมาเป็น M4 แล้วเดินเข้าหาอาร์ดิมิเต็ดได้ยินเสียงแน่นอนเปิดประตูปุ๊บแล้วเจอปั๊บแล้วยิงปุ๊บไม่ทันครับผมแม่หลบทัน
หลังโผล่โอ้โห
แล้วนี่ไง
แต่มุมนี้โอ้โหสองดอกเนี่ยซองแฝดมันแซดจริงๆครับ
โอ้โหดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปเข้าหน้าเลยแล้วก็โดด
โอ้แล้วทามิ่ง
อุ้ย
มายังปิดไม่ได้เรียบร้อยโคนาซี่
โอ้โห
one man army ครับผม
ดิชันตีฟาร์ลอนน้องแต่โคเนซี่เอาอีกแล้วเอาอีกหนึ่งสเปย์เก็บมาโค
โอ้โห สอง
เนซี่ของ7
สอง
kill คนเดียวให้กับบุรีรัมย์ของเจคอบขอฟรีโซฟิยาขึ้นสูงไปกำลังจะเสียฟรีเสียฟรีแน่นอนนะผม
โอ้มุมนี้เอา
เอา
โซฟิยาเหลือจะเชื่อเลยครับ
โอ้แต่ถ้าเจเยอร์ไม่ยิงตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะลำพูนหายหมดแน่นอน
ผมสวนก็มาก่อนที่ไปได้ชิดได้แจงกูล็อกโอ้ยโดนยิงก่อนนะผมเป็นทางด้านของแจงกูล็อกนั่นเองฮะ
ทามิ่งหลบ
damage นี้
ใช่ครับ รู้แล้วครับมีไกลๆฮะอุ้ยติดหัวติดหัว
โอ้
ยังครับ แล้ว
โหหลบไว้ก่อนแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเหลือคนเดียวฮะลำพูนแต่ว่ามันดีไม่สุดไง
ที่ดีครับสำหรับลำพูน เกมที่สุดท้ายนะ
เฮ้ย ผมคิดว่า
เรียบร้อยสอง
2 หรือจะเป็นไก่แรกของ QC ครับ
ได้มาแล้วไก่หนึ่ง
ได้มาแล้วได้มาแล้วแล้ว
อ๋อได้มาแล้วไก่หนึ่งอ๋อขออภัย
เรียบ
เรียบร้อย
Life.
ดูฮะดีแบบซ้ายสุดขวาสุดตลอดนะคุณอาร์ต
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมครับดูเอาฮะ
โอ้โหพอวงมาให้เล่นซ้ายเนี่ยก็ไม่ได้ให้เล่นแบบสบายๆนะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วโดนเคาะมาครับตรงนี้สามารถกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะจอนต้องดูครับว่าไปน็อกดาวน์ตรงไหนนะตอนเดียวใกล้ๆครับกับทางด้านของเซนซีน
ครับ เซนซีน
ครับต้องใช้รถเข้าไปนะแล้วสปาร์เกอร์เนี่ยโดนซ้ำออกไปแล้วครับ
โอ้กลับกันฮะเขาดึงโลกนันขึ้นมาได้ครับ
ใช่ครับเฮ้ยแล้วมอโบสฉีกขวาไป
เฮ้ย
เหมือนจะไปเก็บจอนเลยหรือเปล่าแบบนี้
เฮ้ย
ต้องเก็บหน่อยครับผมแม่
นี่ไง
ร้านตัดไม่ละเอียด นี่เราไปไล่เลยเจมส์ซ่าน่ารัก
<laughs> จอนกระดกเหรอตอนนี้จอน
โอ้
จอนกระดก
กระดกเหรอ
แม่เล็มหลิมมาเลย แล้วต้องไปต่อเจมส์ซ่าน่ารักดูเดือดมากครับ
โอ้โห ครับ
โอ้แล้วยังไม่จบครับตรงนี้โกลเด้นแคทกับทางด้านของโบมูแล้วโดนยิงกดหัว
เฮ้ย ไอ้กากเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ KC How
เรียบร้อย
เฮ้ยเจเยอ
much ครับผม
เจเยอร์ได้ยิน
ร์มาแล้วมุมนี้เจเยอร์ได้เปรียบถ้าเลี่ยงมาอีกหนึ่งนะบันเทิงแล้วยิงฟรีของเจเยอร์ยังไม่ยิงตัวแรก เดินมาแบบนี้สเปย์เก็บหนึ่ง
ลากหนึ่ง
เรียบร้อย
headshot ไป headshot ไปแล้วดูฮะ
โอ้โห
blue zone มันบีบมาด้วยเล่นลำบากแน่นอนนะโกลเด้นแคท
ตำแหน่งนี้ของเจเยอร์ทำให้โกลเด้นแคททั้งตี้เนี่ยลำบากนะครับ
ได้ ใช่ครับแล้วหมูตะเตะขึ้นมาจะรู้หรือเปล่าว่ามีเจเยอร์อยู่บนเขานี้ครับหมูบนทางสูงนะ
ไม่แน่ใจแล้วติ๊กแซกไปชนบานาน่าวันครับผม FW อยู่กลางวงแล้วแม็กโซนัสได้บานาน่าวันไปจนได้ครับบุรีรัมย์โคนาซี่ไปได้สองคนเหมือนกันแล้วเนี่ยหมุนเซฟไปได้ซิกเซนครับผมแล้วโดนซ้ำโดยเจเยอร์ฮะสำหรับซี
เฮ้ย โอ้โห
ครับผม
ปาระเบิดต่อเลยครับหมูสเต๊ะลงแหล่งด้วยแล้วมันถมไปได้เอ็ดดี้ฮะ เอ้ยบุรีรัมย์เหลือ2 คนนะที่ยังเล่นได้ตรงนี้
เอาครับเมอร์ลินมอร์
โอ้โห
FW เดินมาต่อชาร์เปอร์ยังไงครับผม3คนเขารู้นะฮะ FW ว่ามุมนี้เนี่ยมีอยู่แม็กโซนะกับซิกแซกแต่ว่าทางด้านบนเนี่ยยิงกดลงมาโมเลเซก้าจะน็อกหรือเปล่ายังไม่น็อกครับผมแล้วเข้าตัวบ้านไปจนได้ฮะอีกทางด้านหนึ่งเคเซียมัสเวซ่ากอตไปได้น็อกดาวน์แล้วมูสเต็กเก็บงานเป็นซิกแซนไปครับผมโอ้โห
ใช่ครับ นี่ครับ ครับ ใช่ครับคอนเนซี่ไปได้มันโถนะตรงนี้ครับเวลากอตมาได้กอตแมวจบออกจากเกมไป
ยิงไม่พักเลยฮะ
โอ้แล้วผู้ชมมาต้องบอกเลย
นี่ครับบุรีรัมย์เหลือคนเดียว
FW เกมนี้เดินสวยมากนะชาร์เปอร์เล่นไม่ค่อยได้เลยครับเสียเปรียบแน่นอนบุรีรัมย์ขยับเข้ามาเจอมารินมอลแล้วโยชิมิบุรีครับปิดยัดโมเมนต์ออกจากเกม15 ทีม 14 อะไรผมในเฟสที่ 3 เท่านั้นนะคอนเน็กซี่ถือซองมา สลับมาเป็น M4 แล้วเดินเข้าหาอาร์ดิมิเต็ดได้ยินเสียงแน่นอนเปิดประตูปุ๊บแล้วเจอปั๊บแล้วยิงปุ๊บไม่ทันครับผมแม่หลบทัน
หลังโผล่โอ้โห
แล้วนี่ไง
แต่มุมนี้โอ้โหสองดอกเนี่ยซองแฝดมันแซดจริงๆครับ
โอ้โหดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปเข้าหน้าเลยแล้วก็โดด
โอ้แล้ว timing
อุ้ย
มายังเปลี่ยนไม่ได้เรียบร้อยโคนาซี่
โอ้โห
one man army ครับผม
4 kill 4 kill คนเดียวเลย
ใช่ครับโอ้โหเจ็บเฉียบฮะแล้วตรงนี้ยังไม่จบนะชาร์เปอร์กับ
ใช่ครับ
FW
โอ้โหหลบไปอีกฝั่งหนึ่งนะไม่มีโดน damage เลยครับ
ใช่ครับเมอร์ลินมอร์
ลำพูนสิงห่างเนื่องจากลำพูนมี4คนเข้ามาช้าเลยครับผมฟาลอสไปน็อกบอสเซอร์จังหวะขับรถให้ผมชนเพื่อนแล้วเมจิกับคอนเทนเทสถ้าคอนเทนเทสออกไปเนี่ยบอกเลยวิกฤต
เฮ้ยระเบิด
อุ้ย
หนักกว่าเดิมซ้ายเปิดมาแจ็คซิ่งเก็บได้ก่อนแต่สวนกลับมาเหมือนกันจากเอฟฟีครับผมตองเคน็อกดาวน์แล้วตองเคไม่รอดแล้วโดนเก็บออกจากเกมส่วนไบเนี่ยยังมีโอกาสชุกขึ้นมาได้ครับผม
นี่ไง โอ้แล้วนูรินมาแจมตรงนี้ครับผมได้วับคิวคิววันนอกด้านลงไปก่อนครับเช็คซิ่งต้องดึงยาน้ำขึ้นมาครับเลือดไม่เต็มฮะ
ใช่อุ้ย ถูกต้องครับ
โอ้เมื่อกี้เสียดายฮะไบเน่เนี่ยเลือดไม่เต็มครับผมแต่ว่ายังเดินต่อฮะแล้ววับคิวไปโดนเก็บโดยนูรินครับเช็คซิ่งขยับมามุมนี้แฟดแบงเข้าไปแต่ว่าโดนสวนมาเรียบร้อยเอฟฟิกทำได้ดีกว่าแล้วเก็บเช็คซิ่งไปครับผมเมจิกสวนมานิวติก้าได้เอฟฟิกไปเดินได้มาต่อจะเก็บงานแต่ว่าเขาพีกซ้ายพีกซ้ายยังไม่ได้
เอา
ดีกว่าหรือเปล่าครับมุมนี้นิวติก้าเก็บงานไปก่อนเรียบร้อยไหม
เก็บคิว
2-1 มุมนี้ยังไม่มีเวลา reload ครับแล้วดูว่าเขาอ้อมมาโอ้ดู timing ของนิวติก้าครับ2คนของคอนเทนเทสและคนเดียวของเมจิกเป็นนิวติก้าฉีกขวาเจอแต่ว่าแม่ติด smoke ของรถอยู่ครับผม
โอ้แล้วดึง
เรียบร้อยไหม
ไม่เรียบ
เรียบร้อยไปหนึ่งเฮ้ย
ลาได้เก็บ มากซ้ายเปิด
ไม่
โอ
เนินทำได้
ได้
้
นิวติก้าน็อกดาวน์ครับผมช็อตนี้ถือว่าดึงสวยแล้วนะนิวติก้าครับ
เหลือหนึ่งฮะ
โอ้โหใช่ครับแล้วลีออนเหมือนจะไม่ได้มาช่วยนะตรงนี้ครับไหลหลบไปก่อน
ใช่ครับ โอ้ช็อตไปดื้อๆฮะ
โอ้แล้วคอนซี่
แล้วคนแท็กซี่หล่อยิงสเปรย์ฟรีเก็บหนึ่งของบิลีฟแล้วโดนตัดออกจากเกมมา5
เรียบ
kill คนเดียวแรมเพจ5 kill ของบุรีรัมย์มาจากคนแท็กซี่และลงนั่นมาเอาอีกแล้วก็ผมไปตัดสแวกแกก็จะเกมโดยเจมซ่าน่ารักซ้ำให้ครับลงนั่นมาเหมือนจะไปแหล่ไม่ไปแหล่นะ
โอ้โห โอ้โห เป็นไง
โอ้แต่สุดท้ายขึ้นมาแล้วยิงแหล่ฮะ
โอ้โห
ใช่ครับขึ้นมาแล้วเก็บทีมเดิมที่ตัดเขาน็อกด้วยนะแปดบิดครับโอ้โดนระเบิดมาตรงนี้ลงนันสเปคูณ 3โอ้โหเอาจัดๆนะผู้ชายคนนี้ครับ
ใช่ครับ หลงนัน ขิงกันไปขิงกันมา
ต้อง
ครับผม
โอ้โหของดีนะและ
ใช่ครับ
ใช่
เรียบร้อยครับเมจิกลีออนคิวครับโดนเนิร์ดครับผู้เล่นจากคอนเทนเทสเก็บออกจากการแข่งขันไปครับครับผม
เฮ้ย เอาแล้วดิ เอาแล้วดิเดเทดเกมมิ่งแซงมาเป็นอันดับที่2และซิกเนเจอร์มีโอกาสตามรวมไปถึงรามพูนมีโอกาสตามใน
ใช่ครับ
แล้วดูฮะชาร์เปอร์เหลือ2คนตั้งแต่ต้นเกมฮะจะเข้า play zone ยังไงครับผมโอ้ยเลนเจอร์เอ็กเคาะเจ็บอยู่นะมุมนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
ตกเลย
เลนเจอร์เอ็กเคาะ
โอ้
เนียนกริปเลยฮะ
ใช่ครับผม
แล้วมันเป็นมุมกดนะแบบนี้หลังคามันค่อนข้างที่จะบังอยู่ครับ
คือสามารถชุบได้ไหมชุบได้นะเพราะว่าวงต่อไปเนี่ยยังเล่นได้อยู่ใน position ที่ฟาร์ลอนน็อกแต่โคเนซี่เอาอีกแล้วเอาอีก
โอ้ย
โอ้โห
หนึ่งสเปรย์เก็บมาโค
สอง
เน็กซี่ครับผม7 kill คนเดียวให้กับบุรีรัมย์ครับผมเจคอบเฮชอใส่เดนเจอร์เอ็กได้แล้วเนิร์ระเบิดเก็บฟาร์ลอนจากเกมโคเน็กซี่ของจริงเกมนี้
FW บอกไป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 แล้วตรงนี้ชาร์เปอร์ที่ตอนแรกกะรอดักยิงอยู่ฮะคิว
เออ
ว
ฟีดขึ้นปุ๊บไปก่อนเลยฮะ
ง
โอ้โห
แล้ววงเจ็บจัดแล้ววงดีขึ้นบน
ลำพูน
โอ้คนโซฟิยาด้านล่างมีค่อยๆเดินมาแล้วที่ไป
โอ้ได้ที่น่าสนใจ
เห็นโอ้โห
เรียบร้อยครับผมโอ้โห first shot ดีมากครับโซฟิยา
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับผม
โอ้ควรจะเล่นกับเพื่อนนะ
เกมนี้เนี่ยพี่บอลท่านผู้ชมครับผมว่าถ้าไม่พลาดเองหรือว่าไม่พลาดมหัน พลาดเยอะเกินไปเนี่ยมีโอกาสติด top 3นะครับพี่คอนเฟิร์ม
ใช่ครับอุ้ยโคนันซี่ได้ยินเสียงรถครับตรงนี้จะตามไปเก็บเอ้ยแล้วเสียงอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ครับ
มีคนนอนรออยู่
โอ้โห 2-1 แน่นอนเพเดตไปได้นูรินครับผมน้องดาวลงไปก่อนฮะแล้วดูบอสเซนโดนป๊อปแฟดมาคนอาซี่
ตัวใกล้
โหเลือดไม่เต็มด้วยฮะ
เฮ้ยโหยิง
อุ้ย
อุ้ยแล้วคนอาซี่ยิงทุกมุมเลย
เละเทะเลย เกรี้ยวกราดมาก
ก้าวร้าวนะก้าวร้าว
หยอดแฟดแล้ว timing bad เรียบร้อยไม่ทันเลยครับบอสเซนฮะจังๆเลย
เรียบร้อยครับ ควักปืนไม่ทัน
ใช่ครับเอาแล้วเจ็บไปได้แต่ซีน
แต่เนี่ยเซนซีนใช่ครับ
น็อกดาวน์ไปครับ NSC ตรงนี้เหมือนจะมูฟเข้าไปหาทางแอตแทกเราหรือเปล่า
ไกลพอควรนะครับ
เนียนๆไหม เนียนๆไหม
ไม่น่ารอดเลยครับเซนซีนถ้าเพื่อนวิ่งลงมาช่วยนี่ก็เสียฟรีลงนานเอาอีกแล้วหัวแตกไปครับหมายตีครับผมเจขอบเก็บ double kill และบอสเซอร์แถมไปด้วยครับ
เรียบร้อยแล้วบอโบไปได้เจมซ่าน่ารักครับผม MSC เหลือคนเดียวที่ยังเล่นได้แต่ว่าเป็นโลกนันไมายนะฮะ
โอ้ คิวเดียว
ใช่ครับบอโบสกับโลกนัน
1-1
ใครจะเหนือกว่ากันนะตรงนี้แล้วปาแฟดมากลมหัวหลบมาขาว
โอ้ ขาวจั๊วขาวอีกหนึ่งลูกเรียบร้อยไหม
ไม่ขาวไม่ขาวลูกนี้ไม่ขาวลูกนี้ไม่ขาวก็สาวไปเลยครับผมเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับคือมุมนี้มันงัดเป้าไม่ขึ้นแล้วนะ
เรียบร้อย
ใช่
หัวมัน
ใช่ครับ
ครับผม
ปักนะครับผม
แต่ว่านี่ครับซิกเนเจอร์จะไหลมาปิดไฟนี่นะ8บิตบอโบสเหลือคนเดียวครับแล้วโดนสเปรย์มา 30 เลือดเหลือ 30เท่านั้นครับ
ใช่ครับ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดฮะ
ระเบิดย้อยลงที่หินแล้วเด้งมาสุดท้ายคิมดูวะปิดงาน QC ครับผมปิด GC จบอันดับที่8ครับ
ใช่ครับโอ้โหแบบนี้ก็โดนทิ้งออกไปอีกแน่นอนครับสำหรับ Golden Cat ฮะ
ถูกต้องครับผมนี่ครับ
ลำพูน
โอ้แต่8บิตก็เหนียวนะ
ใช่6เกมติดลำพูนครับ rank point หมดเลย
โอ้กำลังจะ
แต่ยังไม่ได้ไก่หูยบอสเซอร์
อุ๊ย มีบ้านเล่นนะครับผมแต่ว่าไปโดนยิงจากนอกวงครับเดย์เทรดฮะหายไป 2คนแบบ
บอโบสไม่รอดครับ
เรียบร้อย
หวานๆเลยแล้วดูฮะจบอันดับที่7ไปครับสำหรับ8บิต
ใช่ครับมาดีเรื่อยๆนะ 8 บิตครับ
คำครับต้องเบี่ยงซ้ายออกมาฮะแล้วเบี่ยงซ้ายออกมาก็เรียบร้อยเลยเข้าทางปืนแต่ว่า
แล้วสเปรย์ โอ้ ย
อุ้ยทางเนิร์ดมีสวนไปเหมือนกันแล้วสุดท้ายไม่ไหวครับเป็นเจคอบมาปิดงานไป
โยชิ บาลานซ์1ตัวด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซิกเนเจอร์กับลำพูนนี่จะหนีก็หนีไม่พ้นลำพูนก็ตามมาเรื่อยๆเลยครับ
ต้องครับผมนี่ครับไหลมาทางด้านขวาแทนนะมีเดเทดอยู่ด้วยครับ โอ้ต้องเจอกับเดเทดแล้วก็ไอแถวออราวนะแต่ไอแถวออราวสามารถไหลเข้าไปได้โอ้เล่นได้ถึงเกือบ 40% เลยนะที่เขาจะกักพื้นที่ไว้ได้ครับ
แล้วประเด็นคือมีบ้านให้เล่นด้วยนะทาง
ใช่
ถูกต้องครับ
ด้านขวาล่าง
อู้แล้วลากมา
สเปรย์ไปดอกนี้แฟลต ยังไม่ได้ครับแฟลตแกเนตหน่วงรอหน่วงรอแล้วไป
ระเบิด
อุ้ยดีนะมันไม่เข้าไปในตัวบ้านครับ
อุ้ยแต่ไปโดนบอสเซอร์แทนครับระเบิดลูกนี้
ใช่ครับ
เจ็บทั้งคู่ครับตรงนี้ต้องปั๊มยามาก่อนสำหรับซิกเนเจอร์
โคชิลกับแฟต อุ้ยเรียบร้อยฮะไปโดนยิงแซวจากทางด้านขวาหันแป๊บเดียวหันแป๊บเดียวบอสเซอร์วิ่งเข้ามาทิ่มเลย
โอ้โหบอสเซอร์ เอาครับ แฟต เหลือคนเดียวนะตอนนี้อาโรซิเต็ดได้ไปแล้วโอ้
เรียบร้อยฮะ
แล้วต่อหรือเปล่า
เฮ้ย
สองเบ้า
ยังปั๊มเลือดทันครับเจคอบ เดินไหมครับแฟดปาโมโลทอฟหยอดมาไม่โดนแน่นอนครับมุมนี้เจคอบปั๊มเลือดขึ้นมาได้ 75 HP ครับผมแล้วผีขวามาแฟดเดินครับผมแฟดเดินแล้วได้ยินเสียงซ้ายมาเจคอบปะทะแฟดแล้วแฟดติดสมอติดไฟไฟมันบังไฟมันร้อน
อุ้ย
เรียบ
แล้วเรียบร้อยแฟด
เรียบร้อย
double kill ส่งซิกเนเจอร์จบอันดับที่5ครับลำพูนจี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วคือช็อตเนี้ยจริงๆโรซิเต็ดอะถ้าเกิดว่ายิงโดนเนี่ยแฟดมงก่อนเลยนะ
ถูกต้อง
ยังดีนะฮะยิงไม่ทันครับคิวคอนเฟิร์มครับการันตี top 4ฮะเกมนี้
ครับผม
โอ้ไม่มาตั้งแต่เกมที่แล้วนะ
<laughs> แต่เกมแต่เขามาตอนท้ายเหมือนกันนะเกมแรกเนี่ย ยังไงนะหายไปก่อนลูดไปก่อนพอ 3 2 3 4ปุ๊บมาดีเลยนะ
ใช่ ใช่ timing เดิมเลย timing เดิมเลยเกมเมื่อวานก็อย่างเงี้ยเกมแรกไม่เอา
ใช่
เกมแรกงงๆฮะแล้วก็มาเอาเกมที่2
นี่ครับโอ้ได้มาเป็นเซต3ด้วยนะคิวคอนเฟิร์มครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ผมว่า อย่างที่บอกนะคิวคอนเฟิร์มไม่พลาดแล้วครับ
ครับ
top 3
ครับ
แต่ถ้าได้ไก่เนี่ยยิ่งเป็นผลดีกับเขานะแต่ทุกทีมตรงนี้อยากได้ไก่หมดครับเพราะว่าถ้าลำพูนได้ไก่จะปลดล็อกไก่แรกแถมจะไปจี้รวมไปถึงอาจจะมีการแซงด้วยนะ
ใช่ครับ
ให้กับซิกเนเจอร์เกมมิ่งส่วนแอตแทลดาวเนี่ยยังได้ลุ้นอยู่นะท่านผู้ชมครับ
ครับ
ถูกต้องครับส่วนคิวคอนเฟิร์มเนี่ย ต้องได้ไก่เพื่อที่จะรอดจาก green zone red zone นะ
ดูว่าโยชิเดินขึ้นมา
อุ้ยเดินเลย
อุ้ยเรียบร้อยเข้าหัวนอนแบบนี้ได
เฮ้ยเรียบร
บาย นี่ไง้ไดบายนิกซิกแมน
อย ขายของซะด้วยตรงนี้
โปรโมทเพลง
ครับผม
<laughs> นี่ครับแฟดครับเหลือคนสุดท้ายแต่ว่าโดนโยชิมิมุรีปิดไปนะ
ใช่ครับ
นี่ครับเป็น4 4แล้วก็4นะ3ทีมครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในวงที่6นะ ถือว่าปิดกันค่อนข้างไวครับต้องรอดูวงอัปเดตในเฟสที่7นะว่าจะบีบไปทางไหนครับเพราะว่าแต่ละทีมตอนนี้เนี่ยให้แถวเราอยู่ขอบขวาครับแล้วก็คิวคอนเฟิร์มเนี่ยอยู่ขอบซ้ายบนนะ
ครับ
ลำพูนอยู่ซ้ายล่างครับคืออยู่ขอบกันทั้ง3ทีมเลย
โอ้โห มีมวยปั้มเลยนะ
ใช่ครับ
เผ็ดเด็ดครับ6 kill ไปแล้วฮะลำพูน ดูครับว่าจะมาสักไก่หรือเปล่าฮะ
จะมาไหมหรือว่ามันเป็นอะไร อาถรรพ์เหรอ
คำสาปเหรอ
คำสาปเหรอลำพูน โอ้โห
อุ้ยแต่ว่าวงบีบให้ลำพูนต้องมานะเกมนี้โอ้แต่ว่าโดน
โอ้แต่ว่าไม่
ไม่
เคาะ
ง่ายแต่ว่าไม่ง่ายนี่ไง
มีใครอยู่ในวงเลย
โอ้โห
โรซิเต็ดไปได้กูมก่อนครับ
เอาครับลำพูนมีโอกาสได้รับนะเพราะว่าวงเนี่ยดีดเข้ามาใกล้เขาครับ
ไม่ไอ้แต่เราอยู่ในวงขอบครับผมเนินเขาสวยกว่านะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ลำพูนเล่นยากพอสมควรนะผู้ชมครับยากที่สุดด้วยซ้ำฮะ
ใช่ครับ
แต่ดูวงตอนนี้คือรับสบายกว่านะเพราะว่ามุมค่อนข้างสูงครับแต่ถ้าวงบีบลงเมื่อไหร่เนี่ยก็คือไหลไปนะ
ใช่ ก็คือเสียเปรียบสุด
นี่แต่ว่าไหลลงมาแล้วครับ
โอ้ขอ แจงกูรอบฮะ
โอ้แต่ว่าโซฟิยา
คิววันเฟิร์มได้เปรียบสุดนะตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โห
จะไปดึงกูมได้หรือเปล่าฮะมุมนี้
โยชิเล่นได้ แล้วออกเห็นแล้วครับโรย
โอ้
ยังไม่ได้ครับ
เต็ดล็อกค้าง
โซฟี
วิ่งผ่านสโมกมา
ต้องดูว่าโซฟิยาจะเล่นยังไงนะเกมนี้มีโอกาสที่ลำพูน
จะโดน
จะโดนดับฝัน
สอย
ใช่
อีกแล้ว
แฟงมาข้างหลังแล้วครับ
โอ้ยเรียบร้อยฮะโยชิมิบุรีไปหมุนหากรูมจนได้ครับ
ใช่ครับโอ้คือถ้าเลือกเล่นช้าเนี่ยยังเล่นได้ดีนะเพราะว่าบ้านตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างมุมสูงครับ
มายังไงดีฮะ ต้องขับรถไปเล่นตำแหน่งของโยชิมิมุรีผมเล่นได้ในเฟสที่7ครับผมรำพูนแล้วเลือกที่ลงมาแจ้งรอบขอใส่โย
โอ้
อุ้ย
ชิต้องหลบไปผมในหลุมนี้คิววันเฟิร์มโซฟิยาเดินขึ้นมาแต่ยังเดินไม่สุดแล้วแจงกูรอบก็ต้องออกจากตัวบ้านเหมือนกันเพราะบ้านปูนตรงนี้เล่นไม่ได้ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับโอ้เราจะไหลไปตรงไหนครับแถวเรา
เนี่ยตรงเนินข้างหน้าผมว่า
สวยจัด
เอา
เล่นได้ยาวๆโอ้แต่ว่ามาแปะตรงนี้ก่อนฮะ
สวยจัด
อุ้ยแล้วโดนเคาะมาจาก นี่ไง
เฮ้ยโอ้โหหัวโต้เลยนะช็อตนี้
อุ้ยเจ็บฮะ
โอ้ย โอ้โห คือวันเฟิร์มครับไหลเข้ามาหนึ่งคนนะมีคิมสิวะ
เฮ้ยมาแล้ว
มูลจะเดินใส่เลยเหรอ
เป็ดเด็ดเดินยัดมาแต่ว่าตัวคออย่างเจมาคอไว้แล้วเข้าหัวแลนเจอเอกไป
โอ้โห
โอ้โห
ด้วยครับผมมุมนี้เจเยอร์ขอฟรีโซฟิยาขึ้นสูงไปกำลังจะเสียฟรีเสียฟรีแน่นอนนะผม
เอา
เอา
โซฟิยาเหลือจะเชื่อเลยครับ
แต่ถ้าเจเยอร์ไม่ยิงตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะลำพูนหายหมดแน่นอน่
ใช โอ้โห
อุ้ย
ลืมปิดมุมหรือเปล่า
M4
เป็นไปได้ฮะ
สลับปืนมาขี้ขวายิงเคาะเม็ดเดียว M4 เข้าซ้ำโซฟิยาไปเลยนะเมื่อกี้ แล้วระเบิดลูกนี้โอ้โหโดน damage ไป10 กว่าเท่านั้นครับ
4-3-3 ครับลำพูน4ฮะแอทแทกของเรา3 และ
โอ้โ
โอ
เรนเจอร์เอ็กค้อ
ห
ย
เนียนๆตรงนี้
เอาแต่ว่า
ดึงได้ไหม
หมดมุม3ครับแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วโดนสวนมาเข้าหัว ลองชุบกันขึ้นมาก่อนครับคิวคอนเฟิร์ม
ท่านผู้ชมฮะ 4 3 2ผมกำลังจะกลับมาเป็น4-3-3ครับ
ครับ
ใช่ครับ โอ้น่าเสียดายนะโซฟิยาครับ
ใช่น่าเสียดายมากแล้ววงไอ้แถวราวครับ
โอ้บีบหาแบบนี้เลยนะ ลำพูนครับต้องวิ่งเข้าใส่นะแล้วมีแจกุลอฟเนี่ยรอดักไว้อยู่ครับ
รวมถึงวาลักด้วยฮะ
กลายเป็นว่าลำพูนโดน2ทางนะแบบนี้ครับ
ใช่ครับเหลือเยอะสุดนะ ถ้าเกมนี้ไม่ได้ไก่ผมบอกเลยว่ากำหมัด
คำสาปแน่นอนครับพี่บอมอย่างงี้
ใช่ครับ
เรื่องที่จะตีเจงกูรอบโดนของมาจากเจม คูณสอง
เอา
โอ้โห
โอ้ย
นั่นคือ
สโมกนะครับน่ะ
ใช่ครับผมโอ้โห
สุ่มเข้าไป
แล้วไงดึงไหมดึงก่อนฮะโอ้เจ็บนี่ไงเจเยอร์เละเทะแล้วลำพูน
โอ้โห 2
โอ้โหดันเลือกที่จะไปดึงครับและเป็นจุดเดิมไงเขายังไม่ขยับตำแหน่งฮะ
ใช่ครับผม โอ้โห
ต้องสโมกเพิ่มนะไม่งั้นโดนซ้ำครับผมลำพูนแล้วขอกับคิวคอนเฟิร์มแล้วโยชิครับผมเลยฮะแถวเรา
อุ้ยเข้าหัว โอ้คำสาป
formation 2-1นะครับ
ใช่ครับ
จะไม่ได้ไก่อีกแล้วครับแบบนี้ลำพูน
ขอฟรี โยชิกระสุนหมดไป
ไม่โดนเลยฮะ แจ้งกูเราเก็บเพเด็ดไปครับ
โอ้โห เอาครับคิวคอนเฟิร์มโดนเคาะอยู่ตรงนี้หลบตัวต้นไม้มาก่อน
เอาเจเยอร์
เอาเดี๋ยวไปเปิด
และเดินเลยฮะแอมยูมาเล่นขอบมุมนี้เจมขอบนี้ได้เปรียบกว่าผมฉีกขวาออกมา M4 เลสโอ้โหแต่ว่ามุมนี้ยิงไม่ได้แล้วพยายามจะเล่นกับวาลักสองคนแล้วครับแอมยูมา
ใช่ครับอุ้ยแล้วจะเยอะไปได้คิมสิวะเก็บงานไปเข้ามาชิดเนินตรงนี้สเปซไปอุ้ยมี damage ด้วยฮะ17
โอ้ไกลไป โอ้โหระยะนี้นะยังมี damage ติดไปครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ใส่ red dot ด้วยตรงนี้ ป่าแฟดไปก่อนครับแต่ว่าเหมือนจะยังไม่รู้มุมนะเพราะว่าเขานอนหลบอยู่ครับ
มาขอสวนไปเช็คต้นไม้หน่อยแล้วเจมวิ่งมาพอดีเจมวิ่งมาพอดีแล้วลำพูนจบไปก่อนอันดับที่3ผมอีกแล้วนะ 3-2 เกมติดครับ
ใช่ครับ แต่ว่าก็เข้ามาใน placement point ได้เรื่อยๆฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับลำพูนแต่ว่ามันดีไม่สุดไง
พื้นที่สุดท้ายนะ
แอมยูมา
เรียบร้อย2
หรือจะเป็นไก่แรกของ QC ครับ
ได้มาแล้วไก่
ได้มาแล้วไก่
แล้ว
เรียบร้อยครับผม
ไก่ที่2
คิว confirm
กลับมาแล้วนะหลังจากเกมแรกกดไก่ไป
ใช่ครับโอ้โห ไก่แรกหลังจากเกมแรก
ผมก็แหม ลืมไปเลยตรงนี้นะ
สุดจริงนะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าแอมยูมา
โอ้โหกลับมาแล้ว
AUG ครับผมโอ้โหเอาจนได้